สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางบินเป็นฝูง เลขเด่นแบบสี่ตัวของแอสโซยุนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ หกแปดเก้าสอง ทุกท่านหกแปดเก้าสอง วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับหนึ่งเมษายน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นครบบนของ Apple งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาไม่ครบนะครับ ขาดหลักร้อยไปทุกท่านไม่มีเลขห้านะครับ มีเลขหกเข้าสิบแล้วก็มีเลขสามเข้าหน่วย ทางโดยเลขของอาจารย์สามงวดหลังสุดตามที่เห็นนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ หนึ่งทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดศูนย์ ทุกท่าน หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดศูนย์ แนวทางเด่นครบบน ต่อมาก็จะเป็นโครงสร้างร้อยสิบหน่วยบนของอาจารย์ทุกท่าน งวดที่ผ่านมาก็คือสามใบด้านบนฝั่งทางขวามือนะครับ สูตรหลักร้อยของอาจารย์หลุดไปทุกท่านไม่มีเลขห้า ส่วนแนวทางหลักสิบของอาจารย์เข้านะครับมีเลขหก หลักหน่วยก็เข้านะครับมีเลขสาม หวยออกห้าหกสามสามสอง สี่งวดหลังสุดก็ตามที่เห็นนะครับ สำหรับงวดใหม่ ก็คือใบนี้ทุกท่าน สูตรคำนวณหลักร้อย ของอาจารย์ได้สองสี่หก เจ็ดแปดศูนย์ หลักสิบของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งสองสี่เจ็ดแปดศูนย์ แล้วก็หลักหน่วยของอาจารย์ได้หนึ่งสี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์ทุกท่าน ใครชอบรูปแบบนี้ก็แคปหน้าจอไปนะครับมัดรวมแล้วก็ดึงชุดเด่นเอา โครงสร้างร้อยสิบหน่วยบนของ Apple ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสูตรเด่นสิบหน่วยบนนะครับเลขเด่นแบบหกตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มาครบบนเลยทุกท่าน มีสามกับหกเข้าสิบนะครับแถมหลักร้อยมาด้วยก็คือเลขห้า ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบนี้นะครับใครชอบสถิติ ก็แคปหน้าจอไปทุกท่าน สูตรคำนวณสิบหน่วยบนงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้หนึ่งสี่ห้า เจ็ดแปดศูนย์ทุกท่านหนึ่งสี่ห้า เจ็ดแปดศูนย์ แนวทาง Apple นะครับ มาต่อกันที่สูตรคำนวณเลขติดบนของแอดคนวันอังคาร งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาสองตัวนะครับติดสองตัวก็คือ เลขสามกับเลขห้านะครับห้าเข้าร้อยสามเข้าหน่วย หวยออกห้าหกสาม ทางโดยเลขของอาจารย์สี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ ใครถามหาใครตามสูตรนี้อยู่ ได้มาแล้วนะครับอาจารย์ใจดีแบ่งปันมาให้แล้ว หนึ่งทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ เก้าศูนย์หนึ่งสามห้าทุกท่านเก้าศูนย์หนึ่งสามห้า แนวทางของแอดคนวันอังคารนะครับสูตรคำนวณเลขติดบน มาต่อกันที่แนวทางเด่นสนบนนะครับเลขเด่นแบบห้าตัวของแอดคารนะครับ สูตรนี้งวดก่อนไม่ได้ลงให้ สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองสามเก้านะครับ ศูนย์หนึ่งสองสามเก้า มาต่อกันที่สูตรคำนวณสนบนเลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดตา งวดที่ผ่านมาก็มาสองตัวเลยทุกท่าน มีหกเข้าสิบมีสามเข้าหน่วยหวยออกห้าหกสาม ย้อนไปอีกงวดก็มาสองตัวนะครับเก้าเข้าสิบ สี่เข้าหน่วย งวดที่ออกแปดเก้าสี่ สองงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับงวดใหม่ ก็คือใบด้านบนทุกท่านแอดตาคำนวณได้เก้าแปดสามห้านะครับ เก้าแปดสามห้า แนวทางสอนอบนเลขเด่นแบบสี่ตัว มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรด้านล่างนะครับสอนอล่างเลขเด่นแบบสามตัว งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย สูตรนี้อัตราก็เข้านะครับมีเลขสองก็เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกสามสอง สำหรับงวดใหม่ครับ อัตราคำนวณได้ สี่หกเจ็ดทุกท่านสี่หกเจ็ด ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางของไอรัชนกมีโชคนะครับเป็นแนวทางเด่นล่างสองสูตรนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขห้าทั้งสองสูตรเลยทุกท่าน ก็จะได้เป็นตัวเด่นตัวเดียวนะครับมาลุ้นกันห้าจะมาไหม อีกหนึ่งสูตรคำนวณของแอดรัชนกนะครับก็จะเป็นสูตรสิบล่างนะครับเลขเด่นสองตัว เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามกับห้าทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางวินล่างนะครับหกตัวมาครบล่างของแอดบนดินแผ่นฟ้า งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างสุด เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ทุกท่านเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ แนวทางหกตัวมาครบล่างหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณสิบล่างเลขเด่นสามตัวของไอเส้นมี ใครถามหา เจ้าของข้อมูลแบ่งปันมาให้แล้วนะครับ งวดที่ผ่านมามีเลขสามทุกท่าน สามก็เข้าหลักสิบหวยออกสามสอง ส่วนแนวทางงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือนะครับหนึ่งเมษาหกแปด และเส้นหมี่คำนวณได้หนึ่งสามสี่ทุกท่านหนึ่งสามสี่ แนวทางสิบล่างนะครับ มาต่อกันที่ล่างชุดสรุปของแอดย่าโมออกศึก งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขสามนะครับเข้าหลักสิบ ใครถามหางวดใหม่มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวามือ ดูวันที่ก่อนเลยนะครับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ทุกท่านเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ล่างชุดสรุปของแอดย่าโมออกศึกนะครับ ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นล่างของแอดชายนิรนามนะครับ แนวทางที่อาจารย์เจ้าของข้อมูลทำได้ ก็จะมีสามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสาม ห้าแปดแปดห้าแล้วก็มีแปดแปดชุดสุดท้ายนะครับอยู่ด้านล่าง ย้ำนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับแบ่งปันรับชม พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ทุกท่านเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ ต่อมาครับชุดสรุปด้านล่างของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีเลขสามนะครับที่มาทุกท่าน แต่ว่าเลขชุดของอาจารย์ไม่มีสามสองนะครับ ใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็นสามหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ใบนี้นะครับ หนึ่งทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรคำนวณตัวเด่นของอาจารย์ได้สองกับห้า เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลขห้าถูกทัน สำหรับชุดสองตัวของอาจารย์คำนวณได้ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด แล้วก็สี่หนึ่งถูกทัน ใบนี้ชุดสรุปด้านล่างนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดสรุปด้านบน ข้อมูลด้านบนของอาจารย์งวดก่อนหลุดไปนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบนี้ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันถูกทัน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้หกกับเจ็ด เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลขเจ็ดนะครับ สองตัวของอาจารย์คำนวณได้เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก หกศูนย์ หกสอง หกห้า แล้วก็หกสี่ สามตัวอยู่ด้านล่างได้ศูนย์ เจ็ดหก สี่ เจ็ดห้า หนึ่ง หกห้า แล้วก็เจ็ดหกสี่ ถูกทัน ใครตามแนวทางของอาจารย์โกสัมพี มาแล้วนะครับ ชุดสรุปด้านบนแล้วก็ด้านล่าง มาต่อกันที่แนวทางของเจ๊เลไลพัทยานะครับ งวดที่ผ่านมาเลขดังคนบ้านสวาย ชุดสองตัวเข้านะครับ หนึ่งชุดมาเป็นตัวกลับนะครับ มีสามหกถูกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวานะครับ หนึ่งเมษา จัดไปนะครับ ใครชอบก็แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ แนวทางของเจ๊เลไลพัทยา ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ